ทำไมไม่ได้เกรดดีเหมือนเขาเห็นไหมไม่อ่านหนังสือ ผมก็พยายามอธิบายแต่ ก็เขาก็บอกมันเถียงครับ สวัสดีครับ ชื่อปั๊บอายุเก้าจะสิบขวบนะครับ
แล้วมีคำพูดไหนที่เรารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกไม่สบายใจเวลาที่ผู้ใหญ่พูดกับเราไหมครับ
ก็เอาไปเปรียบเทียบกับบ้านอื่นทำไมไม่ได้เกรดดีเหมือนเขาเห็นไหมไม่อ่านหนังสือ ผมก็คิดว่าการที่ผมพยายามอธิบายแต่เขาบอกว่าเถียงทำไมใครให้เถียง ผมก็พยายามอธิบายแต่ ก็เขาก็บอกมันเถียงครับ
แล้วคำพูดที่ผ่านมามันส่งผลยังไงกับปั๊บบ้างครับ
ก็ส่งผลว่ามันให้ผมแบบรู้สึกแย่เคยแอบมีน้ำตาแล้วก็เขาทำให้ผมกดดันไปเรื่อยๆครับ
เออแล้วทำไมปั๊บไม่เอาคำพูดแย่ๆมาเป็นแรงผลักดันล่ะครับ
เพราะเรามีแรงผลักดันของเราอยู่แล้ว เช่น ความสุข ความสามารถ แล้วก็เป้าหมายของเราที่เราต้องการ ครับผม
แล้วสุดท้ายหนูอยากฝากอะไรถึงไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ไหมครับ
ต่างคนก็ต่างมีความรู้สึก ผู้ใหญ่ก็ไม่ควรเอาคำพูดแย่ๆมาให้เด็ก เด็กอาจจะกดดันรู้สึกแย่ ไม่สบายใจ